ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของสรพงษ์ ชาตรี EP.11 พ.ศ. 2548 ร้อยลิขิต สะใภ้ทอร์นาโด พยอม รับบทพ่อ ภาพยนตร์ พ.ศ. 2549 สายรักสาละวิน รับบทพะโบ เขาชนไก่ รับบทจ่าไทย ภาพยนตร์ พ.ศ. 2550 ตากสินมหาราช ละครเทิดพระเกียรติชุด แสงทองสองชีวิต ตอน ลุงบุญมี เสรี ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาค 1 องค์ประกันหงสา รับบท พระมหาเถระคันฉ่อง ภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาค 2 ประกาศอิสรภาพ รับบท พระมหาเถระคันฉ่อง ภาพยนตร์ พ.ศ. 2551 ชุมทางเสือเผ่น คมแฝก รับเชิญ ปืนใหญ่จอมสลัด รับบท กระเบนขาว ภาพยนตร์ องค์บาก 2 รับบท เชอนัง ภาพยนตร์ ภูเก็ต ภาพยนตร์ พ.ศ. 2552 มือนาง ชิงชัง รับบทผู้ใหญ่แก้ว สู้ยิบตา พ.ศ. 2553 ศิลาพัชระ ดวงใจนักรบ รับบทอดิศร เจ็ดประจัญบาน รับบทพลตำรวจโทกัมปนาท คู่เดือด รับบทหลวงพ่อสิงโต ตำรวจเหล็ก รับบทเอกภพ นักฆ่าขนตางอน หลวงตามหาชน ซามูไรอโยธยา รับบทพระครู ภาพยนตร์ องค์บาก 3 รับบทเชอนัง ภาพยนตร์ โคตรสู้โคตรโส รับบทจ่าแรม ภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 ยุทธนาวี รับบทพระมหาเถระคันฉ่อง ภาพยนตร์ พ.ศ. 2554 เรือนแพ รับบทครูปิว คนเถื่อน รับบทปู่เสือ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 4 ศึกนันทบุเรง รับบทพระมหาเถระคันฉ่อง ภาพยนตร์ คนโขน รับบทครูหยด ภาพยนตร์ พ.ศ. 2555 ขุนศึก รับบทพันอินทราช เปรตวัดสุทัศน์ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ชุดเชิดชูครูผู้สร้างคน ความรักศรัทธาปาฏิหาริย์ 2 เรื่องธรรมชาติบำบัด ภาพยนตร์ ม้ง สงครามวีรบุรุษ รับบทผู้พันเกรียงไกร ภาพยนตร์ กฤษดาภินิหาร รับบทจ่าแก้ว ภาพยนตร์ พ.ศ. 2556 แม่เปียดื้อ รับบทตาบัว บ่วงวันวาน รับบทพระยาโกสินทร์และหลวงพ่อกสิณ คู่กรรม รับบทกำนันหนุ่ม อาญารักษ์ เรือนเสน่หา รับบทหลวงตาน้อย อันโก๊ะคนรักสตรอเบอรี่ รับบทกำนันโกมล ชาติเจ้าพระยา รับบทเพลิงปากน้ำ ผู้ชนะสิบทิศ รับบทไขลู พ.ศ. 2557 วีรบุรุษกองขยะ รับบทลุงธรรม รถไฟเรือเมล์ลิเกกองถ่าย เพลิงฉิมพลี รับบทหมื่นหล้า ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 5 ยุทธหัตถี รับบทพระยามหาเถระคันฉ่อง ภาพยนตร์